สบ,สบายดีพี่น้องสบายดีเ้อพี่น้องวัสุขสุคนมื่อน,นี้น้องพัเข้าเปิดคลิปยูทีเพื่อนของเข้าเองเนาะเซบากะจีไปน้องพี่น้องน้องสิเขาไปเพื่อนเพื่อนในน้องเพื่อนเก่าที่ผัวเข้าเคยอยู่หลายปีแล้วเนาะหลังจากเทบาพัวเข้าบ่ได้เขาไปเป็นเดือนล่ะสิเขาไปอาบน้ำใมแน่ทำความสะอาดเพื่อนน้องคิดหอด ลูกๆเพื่อนแกนอยากเข้าไปนะเขาเพื่อนค้นหอนเพื่อนเพื่อนคือหอนเพื่อนเก่าแล้วก็สิเขาไปบึงนอไใหม่แนนอไใหม่อยู่ขางเพื่อนอยู่หอนสวนแคมทาหันละบหวญญัวบานิยังหรือบอหรือว่าสิยังมีไรหรือหน่อยหร,ยรยือ,อบอลล้วก็สิกับเขาไปเอาเครื่องจํานวนหนึ่งเนอเครื่องจํานวนหนึ่งทีหัวเขายัางเก็บมายัางม่ทันไในเบิดเนอเสียเอาเขามาไวเออเอาออกมาไวเพื่อนเท่านอะ ไปพร้อมแล้วไปขาเมื่อดูยีราจับี่นกง ก็คือเพื่อนเก่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะคือหองเพื่อนเก่าบ่มีคนอยู่เก่าแห่เจ็ดสิบปีเลยพี่น้องเพื่อนเฮาหลังนี้เนาะมันเก่าแล้วก็มันอยากพูดในเฮ้ก็เฮาสิสีหยานี้กัว่าสีสอมสีแป้งอยู่น้องกับสีมาอยู่เพื่อนกยับย่างันได้มาเนาะกัยังปลาได้เฮากัเที่ยวเข้ามาเบิ่งเป็นเถื่อเอานี่ก็คือก็ไพ่เนาะ ที่เขามาเอาเมื่อก่อนแต่ว่ากัามีสองกอ่อสามกอ่อเนาะสามกอ่อยุดแค้มทาที่ว่าเขาสีลงไปเอาเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่สีขึ้นไปทั้งเฮื่อนก่อนไปออามัไมเฮื่อนไปทําความสะอาดเถื่อนไปเบิงบ้งเบึง้งบมด้มาลนละลุไปขึ้นเมื่อหนุ่มนิ่มก็นี่นาพ่นคึ้หอนเถื่อนพันยูมาแต่เกิดจนได้อายุสิบสองปีหนุมน่มเนิ่มจังใหญ่ใหญ่นี้ ี่กะบรรยากาศอยู่เฮือนเก่าเฮาก็บ่อยากจบจากงามปานใดแล้วคนบ่อยู่พี่น้องเอ้ยใครเบิ่งๆลูกๆในเฮือนหั่นใคเบิ่งๆเอาไปแจไปขายเฮือนเก่ามันก็เก่าแห้งหลายเนาะก็เลยว่าพกันย้ายไปอยู่เฮือนใหม่เฮากเฮือนใหม่ได้หลายปีแล้ว ตอนนี้เฮาสิเฮ็ดอนามัยก่อนเหือดต๋หัวเปิ้นก็หัวดินน่มาเฮือนหัวก็หัวอีดตีพี่น้องมีอันก็กแห้งแล้วเนาะีกายสังกะสีโยดบ่นสังกะสีอ่อันนั้นลมัดหัวปีปีกายเฮาก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนประมาณ40แผ่นพุ่นละพี่น้อง เปลี่ยนทั้งใหม่เปลี่ยนทั้งสังกสีใหม่แต่ว่าปีนี้เพิ่นมาเปลี่ยนบอลอันนั้นบอลมันหัวบอลนี่มันก็ยังมีบอลสังกสีสอดบนดนอลเนาะสอดอีดีหันละอ,อ,อ,อยู่ใน,น,น,นเฮือนกับแค่แน่อยู่ในเฮือนกัเบื้องนี้กัแค่แน่บ่มีบอลสอดยังแน่นน้าดีอยู่อยู่ในเฮือนนะอยู่วบนธงหันอยู่บนระเบียงเฮือนนะมันอยากอันน,นั้นแน่ละ จากเสาะสร้างกระซิสอะเด็กันนี้อยากมีฝนหัวอ้าสันนิกรู้นะพี่น้องเนาะยังไปเบิงตอนไปเอาน้อไใหม่รุนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสิได้น้องใหม่ได้อยู่บ่น้องมคอนี้เนาะมีบ่ลลูท่างโล่งมากอะโฮกะโฮ๊ะพี่น้องเอ้ยจะคล้องบ่อยู่ สวนสวนแก้มทาฟ้เาเ,าเอาติ๊ดดุโอ้ยมันเหี้ยอันเดีะดยะอาทิตย์หนึ่งกต่ไห้มาเอาอยู่ทีเตือนหนึ่งมาพอหนุ่มนิม่มเพิ่นมาเอายาสีฟ้าอย่างสันติรุ่งปาดเอารสปาดเอา,ารสเอเอหนุ่มนิม่มหนุ่มนิ่มมาเอาหน่อไม้แค่กระสอบกระสอบป้องไงเพิ่อนเพื่อนพี่น้อง แจ็กที่ไรแจ็กนอเลยมันขืนมันข้ากงหมากี้ตัวนั้นหันเอาโมได้ดอกอาทิตีหนึ่งพอหนุ่มเนียเพิ่งกิดเขามาอยู่เื่อนึงมาเอาหลอกตัวนั้นป้าให้มันใหญ่ก่อนมันย่างๆก่อนน้อยหนึ่งนี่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 สองสองสามหน่อยอยูี่ปป้าเอาดุป้าเอากระไรดุป้าก่อนตัวนี้ป้าก่อนตัวนี้ยังหน่อยอยู่นี่หนี่ยังหน่อยอยู่คิดหนาให้จังว่าเอา หักระชี้เาวอาเทิดหน้าก็ได้เอาหน้ารุมกอนตี้ดูอะไรบอา้กมาป่าจุ้งเถอะนี่น้องเป็นผู้ถือกระสอบน้องใหม่กิมซุ่มพันกระสอบคนนี้ที่ดูเออป่าเราถลดลายยนต์เป็นเพาะเอาเดี๋ยวเอาเท้าเอาเออเออพันคืนยังใส่หน้ารูมไม่ยังไสน้องใหม่สบาย มอเอาหลอกนอนน่ะมันยังตําอยู่อาทิตย์หน้าจังมาเอาหรือว่าอีกสองสามมือให้พอจะข้ามาเบิง่งก<อ>็บแค่แน่พี่น้องเอ้ยมีน้องใหม่ของตัวเองเนอกจากบ่ได้ไปหาอยู่ป่าอยู่ดง<อ>แต่ว่ากัจักเตื้ยแหละพอเพิ่นว่าอยากได้นอนน้องใหมป่ปลามาเอาเหตุ ่าน,น้อ,อไม่สมเนาะด,ดีเอาบอเอาเอาตัวนั้นเอาูอากบอละไหเรากียห้างบออะไรเราผ้ากันจักไงแนม,มากก็ได้ปลาชิดุมดมๆในตีดกพอเพิ่นปลาสีผ้าไปห้านงนมใหม่ไพปลาอยู่เอามาเห็นน่อหม้สมิ่นจะกินน่อหม่ไพปลาโอ้ยน้กัสันลได้อยู่กตะยามันถอนดุเลยของเขาเอง hello hello แดงมันก็มีอืเอาเมื่อต้มกินเอาเมื่อเฮ็ดแกงกินได้เมนูพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ปูป่าก็บ่ค่อยไลปานไดโอ้ยก็ได้ว่า ถ้าน้อมเราใหม่ไปกินเนาะเอาเมื่อคือเมื่อตุ่มใส่ตู้เย็นไ,ไปกินนี่นี่มาเอาที่เบื้องนี่พี่ลดุเออแหนงมันขึ้นมาอา่านละผุนผุวดุนไปกไกลไกลละน้องอ่าใส่ไปเปีนปากอีกในตี่ดูไมนยังใส่สบายที่ไหนตรงนี่ยท่ไนมีบ่กปาดออกมาปาดออกมาดู Tân nhạc bóng bung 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 đu bung bung bưng bưng bung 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 nó bung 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 พี่ในที่ดูกระสอบฮะมันจังใส่มบาร์ดูเนี่ยนะเอามาตักเตาน่ะเอาเอาผ่าใหญ่ได้น้องม่ได้ได้พุ่มพุ่มพุ่มแม่พุ่มหนาหน่อหมกไงเน่เขอเอาอะไรแล้วสเม่จะเอาเลยพอ่าเอาไว้ให้มันขึ้นแล้วก็สิเอาไปเห็ดตอกกะเออตอกมัดเขา Ban kính hảo bằng mời <laughs> này, mời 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 Mẹ mời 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 cái mời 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 Bằng mời này ta chỉ mời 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 nọ. Này cái mời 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 phá ู่ดๆน่นน่อยพอเงอะเม่อเห็นนอนม่สมแน่ก็ได้ปตันตัยโอ้มันโซดเลยลูกมันโซดเลนบ่ตีนอั่มีอีกนอ่าเอาตีลูกบัตเอานี่น้ำองเนาะ ตะดิงกระโยดเขาโยดเขาพี่น้องเลยนำคล้องขึ้นมาหอ่อนผีลวดขึ้นมาหอ่อนผีนำคล้องลวดขึ้นมาห่อนผีปีนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นำคล้องกัลงแล้วพี่น้องเป็นเดิน มันนันทีดูกเลยมันหยดเข่ามะตะดิงหยดเข่ามะตะดิงเดี๋ยตะดิงหยดเข่ามาสั้นเป็นสั้นพี่น้องเอ้ยนาก็ขึ้นมาหอดพี่หอดกอหน่อไม้พิดปีๆๆนี่ได้ขึ้นมาหอดพี่โดนดานา่าได้ๆๆปีดต่พอเห็นนามขึ้นมาทางเนี่ยเห็นถ่วอยู่ถ่วอยูย่ห่างอยู่รุมตะดิงเบืองหนานพนน้นเนาะปีนี้รวดขึ้นมาหอดกอไผ่พี่ซ้ำหนงพี่แอ๊ะ พี่แ้วหลวดัดขึ้นไปหอตีนก็ภัยคนนด้ดีดีดดหงายน้ำขึ้นไปปลาขึ้นเมื่อเมื่อเมื่อ<ะ>ในร้ายเติบพี่น้องเอ้ยพี่นองเต๋อไนอ่งชีเมื่อจังไรบัดเนี้ยรถจักรกับสามคนงไ,งไปเขาชีเมื่ออะไรบอหลองหลอ,องเอาไปเบิ้งเครื่องอียกนอกจำนวนหนึ่งกับโบรายหรอ่อเครื่อง เป็นเครื่องเก่าอยู่เพื่อ,อนเนาะหาก,กเก็บออกเมื่อไหนี่ก็สีเมื่อ,อ,อเลยพี่นอ้องเครื่องคล้องกับลายลายเติบเครื่องคล้องกับลายบะลุงตุงติงนุมน่มๆกับขึ้นรถขึ <c oughs> ้นรถทาแล้วพี่นอ้องยูหันกับคือกัดสอบกัะสอบนอใหม่เนาะอันนี้กับเครื่องคล้องอยู่เพื่อ,อนถ้าเรานยอยู่ในกระเป๋ามาเสียออกเมือ่อนี่ก็ไลอ่ออน,นันพี่นอ้อง ได้เปลืองมะกะทิ้นเนี่ยเอียไปต้มจอมประแดกก็พักเนาะพักขาดจะเอาไปไปอันนั้นไปรวกไปเมื่อไป้หนน้กมองเลดูดิฟดิแม่ไปเจอกูเอาเ้าหุนาไปเจอกูเอาฟ้ายมุนมาเต่งตีน ได้ตือผีดอกน้องเ้ยเอามาเห็ดน้อมปส้มเลยไปกินอ่าเชียงไปกินอ่เกียวเขาียง้องเชีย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 เชียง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 เชียเชียกเชียงเชียงเชียงีงเชงเชียงเกียงเชียงเชียงเงชงชียงเชียงเชยๆเชีีเยงเชีนงเชียยงายบเยบเยเยยบายบ๊ายบายยเย